อ่ะอ่ะอ่ะ
แค่นี้มา
คอตกหมอนคอตกหมอนเกิดจากอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเนาะซึ่ง มันเป็นการเกร็งจากการผ่านการสั่งการของสมองโดยอัตโนมัติเพราะว่าไม่งั้นมันจะทับหลอดลมด้านใน เนาะ ร่างกายก็จะเกิดปฏิกิริยาในการ เกิดการเกร็งกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันหลอดลม แล้วเวลาเราแก้เนี่ยเราก็จะ กดดูนะกดแบบนี้ ในข้างที่เป็น กดเพื่อคลายกล้ามเนื้อมัน ตอนนี้หันไม่ได้เลยใช่ไหม
หันได้นิดเดียว
หันได้นิดเดียว ดูนะเดี๋ยวจะดู before after ให้ดู ตอนนี้หันได้แค่ไหนลองดูดิ
ได้
โอเค เดี๋ยวถ้าใครมีแรงกดใช้ นิ้วกดได้ก็ใช้นิ้วเนาะ ถ้าใช้นิ้วไม่ได้ก็ใช้ศอก ดูนะ แล้วก็คลายคอ 1 2 เนาะ แล้วกลับ มากก็
โอ้
ดูนะ จุดสำคัญเดี๋ยวที ขอเล็งตรงนี้นะเพราะว่ากล้ามเนื้อแข็งมาก น้องชายเป็นนักกีฬา ดูนะ พอเริ่มนิ่มแล้ว จุดฐานก้องคอคือจุดตัดระหว่างคอกับ ระหว่างบ่า กับคอลงมาจะอยู่จุดนี้เนาะ ปึ๊บ เราก็จะใช้การซ้อนมือกด เข้าไปอย่างนี้แล้วก็หันไปทางซ้ายสุดเลย หันสุดเลยสุด จากนั้นมาหันกลับ แล้วหันไปทางขวาสุด ค่อยๆหันกลับมา อีกทีนะ ค่อยๆหัน แล้วหันไปทางขวาสุด
อืม ไม่เจ็บเลยเมื่อกี้เจ็บ
กลับมากลับมา แล้วลองหันกลับมา เมื่อกี้หันได้แค่ไหน
หันได้
เห็นไหม
เมื่อกี้หันได้แค่นี้
ลองหันไปหันสุดนะ
เป็นไงโล่งไหม
โล่งอะ โอ้โหเบาเมื่อกี้หันไม่ได้เมื่อกี้หันอยู่แค่นี้
เห็นยังเนี่ยแหละ
เมื่อกี้ไม่หันไม่ได้
จุดฐานของคอเนี่ยจุดฐานของคอ
จำไว้
ดูจำไว้นะคือแก้อย่างเงี้ยให้เบาที่สุดแล้วก็คลายคอเสร็จปุ๊บจุดกดจุดฐานของคอมันเป็นกุญแจสำคัญของการคอตกหมอน โอเค
จำไว้ครับ